ได้บ่ ได้บ่ ดูความสามารถของคิมหันต์ครับ ผู้ใดติดตามผลงานคิมหันต์ครับ เด็กน้อยขี้ดื้อ โอ้ย เก่ง เห็นไหมครับ เห็นบ่ครับ เด็กน้อยคิมหันต์ครับ มาแล้ว กับความสามารถของเด็กน้อยคิมหันต์ครับ ตอนนี้กำลังแข่งขันกัน โยนตั้งขวด โยนตั้งขวดน้ำ
มึงก็ได้
ได้คนละกี่ครั้งแล้ว
ได้เจ็ดแล้ว กูก็ได้เจ็ดแล้ว
เอาคนละเจ็ดแล้ว
โอ้ เจ็บ
เออ ยืน ยืนดิ ยืน ยืน ยืนดู หาหม่องดีๆ ดู มันมื่นขี้หินตัวนั้น นั่น เห็นบ่นั่น เอ้ย เก่งแต่นั่น โอ้ย เก่ง เก่ง เก่ง
ได้เก้าแล้ว ได้เก้าแล้ว โอ้ย 10 แล้ว มึงเก้า กูได้ 10 แล้ว กูได้ 11 แล้ว กูได้ 11 แล้ว โอ้ย
<laughs> ปวดหัว ปวดหัว
13
คิมหันหน้ามา คิมหันหน้ามาฝั่งนี้ เออ โยนมานี่ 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 ปุ๊บ โยนดีๆ เออ
ได้เท่าไหร่นะ 13 กูได้ 12 14 12 15
เก่ง เก่ง ยืน ยืน พากันยืนโยนนี่ไหม ยืนดิ นั่นน่ะ ยืน ยืนได้ไหม
มึงได้เท่าไหร่แล้วนะ 12 13
ได้คนละเท่าไหร่แล้ว ได้คนละเท่าไหร่แล้ว
12
12 ฮะ
15 ข้อย 13 15 เอ้ย 16 17 ละ
แม่นบ่
กูสามละ มึง 14 ด้วย 14
หลบทาง หลบทาง <laughs> เอาโยน โยน โยน โยน
แม่กูได้เท่าไหร่ แม่กูได้เท่าไหร่ 15 กูได้ 15 เบิ่งกู เบิ่งกู
เก่งมากเลยครับเด็กๆ ความสามารถของคิมหันต์ครับ เอ้ย